กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับต้า วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปฟังเสียงที่น่ากลัวที่สุดใน Minecraft นะฮะเพื่อรู้จักเสียงใช่ไหมฮะ เสียงเนี่ยก็จะเป็นเสียงแบบเท้าเดิน เสียงคนต้นไม้ แล้วก็เสียงพวกสัตว์อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วจะเสียงก็จะเป็นยังไง ไปรอฟังกันเลยครับ ไปกัน let's go เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเสียงที่เพิ่งได้ฟังกันไปเมื่อกี้ฮะ หลอนเลยใช่ไหมใช่มันหลอนนั่นแหละ เขาทำตอนกลางคืนนี่เสียงนี่มาหนีออกจากถ้ำแทบไม่ทัน โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ